ชีวิตล่าสุดวีวีรภาพ เปลี่ยนอาชีพในวัย 40 วีวีรภาพสุภาพไพบูลย์ พระเอกหนุ่มสุดหล่อขวัญใจสาวๆยุค 90 แจ้งเกิดจากผลงานละครเรื่องกว่าจะรู้เดียงสาในบทชยา จากนั้นมีผลงานการแสดงให้แฟนๆติดตามมาโดยตลอด จนตอนนี้เขาได้เป็นผู้จัดและผู้กำกับละครเต็มตัว แถมยังดูหล่อล่ำเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหนก็ปังทุกเรื่อง แถมประกบคู่นางเอกตัวแม่ของวงการมานับไม่ถ้วนสำหรับพระเอกคนนี้ หากย้อนไปเมื่อ 18 ปีก่อนแฟนละครต้องเคยติดหนึบกับละครดราม่าสะท้อนสังคม อย่างเรื่องกว่าจะรู้เดียงสา ที่นำแสดงโดยพระเอกหน้าใหม่ วีวีรภาพ ประกบคู่นางเอกสาวน้อยน่ารัก จิ๊บคีตภัทร นอกจากละครจะโด่งดังในยุคนั้นแล้ว ยังเป็นการแจ้งเกิดของทั้งคู่อีกด้วยล่าสุดหนุ่มวีขอพาแฟนคลับย้อนอดีต เล่าเรื่องราวเมื่อครั้งที่เข้าวงการแรกๆ ว่าต้องผ่านร้อนผ่านหนาวกว่าจะกลายเป็นพระเอกแถวหน้าได้ในวันนี้ เขาต้องสู้มาหนักแค่ไหนผ่านทางอินสตาแกรมว่า มีคนส่งมาให้ดู ผมย้อนนึกถึงสมัยก่อนเลย ผมเซ็นสัญญากับช่องตอนอายุ 19 ปี ตอนนั้นยังงงกับการปรับตัวและแล้วผลงานละครเรื่องแรกในชีวิต และรับบทพระเอกเลย กว่าจะรู้เดียงสา ออกอากาศปีพุทธศักราช 2543 ตอนนั้นยอมรับว่าเคยท้อ ถึงขั้นแอบร้องไห้ในห้องน้ำ แถมยังต้องเรียนการแสดงในกองถ่าย ไม่มีความพร้อมใดๆ จนจะบอกกับที่บ้านแล้วว่างานแสดงคงไม่เหมาะกับเรา แต่มาถึงจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งผมฮึดสู้และผมก็ผ่านมาได้ และก็เป็นพระเอกละครเรื่อยมาอีกหลายสิบเรื่อง จนถึงทุกวันนี้เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่ผมไม่เคยลืมเลยแถมตอนนี้พระเอกดังยังถูกว่าไม่สามารถกลับมาเป็นพระเอกได้อีกแล้ว หลังจากละครเรื่องบ้านทรายทองจบเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ตนก็ยังไม่มีละครเรื่องอื่น ซึ่งถึงตอนนี้แฟนๆก็เริ่มถามถึง รวมทั้งต้นสังกัดคือช่อง 7 ก็เห็นว่าควรจะกลับมารับงานอีก อย่างไรก็ดีเนื่องจากตอนนี้อ้วนมาก จึงยังไม่อยากให้รายละเอียดเกี่ยวกับงานแสดงดังกล่าว แต่แม้ตอนนี้อดีตพระเอกดังจะเปลี่ยนไปแล้ว แต่ความหล่อเหลานั้นไม่ได้หายไปเลย เชื่อว่าหากหนุ่มวีกลับมาผอม จะต้องหวนคืนบทพระเอกได้แน่นอนค่ะ